สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเข้าครัวนะคะ มาทำกับข้าวกันนะคะทำอาหารอีสานนะคะเมนูอะไรคะพี่ตา
ใช่กับอาหารอีสานค่ะ ส้มตำค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกเราใส่ไปเลย พริกนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ
ใส่หลายเผ็ดหลายใส่หน่อย
ใส่หลายเผ็ดหลายใส่หน่อยเผ็ดหน่อย
เผ็ดหน่อย
พริกกับกระเทียมนะคะ
ต้อง
เราลงไปโขลกนะคะ
เหงา
แล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไปด้วยนะคะ นิดๆนะคะ ทำไมเราใส่เส้นมะละกอคะพี่ปา
เพื่อไม่ให้มันกระเด็น
พริกนะคะโขลกพริกเรียบร้อยแล้วเราโอเคเอา
ตำพริกกับกระเทียม
ใช่เอา ยาวแล้วก็โขลกนะคะแล้วก็ตามด้วยพวกมะเขือเทศนะคะมะกอกแล้วก็มะนาวนะคะตามด้วยน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาแล้วก็ชูรสค่ะได้เลยนะคะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
เดี๋ยว เราไม่ได้มะกอกแต่มะกอกอีกว่า
มะกอกนะคะมีรวมหอมหวานค่ะน้ำตาลหวานด้วย นะคะกินมะนาวไปค่ะกินมะนาวไปค่ะมีหลายสองค่ะ
มะนาว
ทำได้หลายทำได้หลาย ใช่ค่ะเดี๋ยวตำนะตำตำเรานะคะแม่ครัวแต่สวยเราตำส้มตำตำส้มตำข้าวดีตำตำดีตำมีฝีมือ ใส่ชูรสตำ โอ้ยแต่อันนี้ก็มาแต่คนหนึ่งเนาะก็ตะกล้องนะถ้าตะกล้องจะไทยเอาพี่โอเลยแบบ แล้วเราก็จะใส่
มะละกอ
ใส่มะละกอลงไปนะคะใส่มะละกอลงไปเดี๋ยวนี้เราจะนวดค่ะนวดนะคะคลุกให้เข้ากันนะคะโอ้ยสีเบิ่งขึ้นนะ แซ่บแซ่บหลาย